สิบข้ออ้างเวลาที่คุณไม่อยากไปเที่ยวกับเพื่อน ข้อที่หนึ่งช่วยงานแม่
อืมอืมมึงแพ้กูแน่ๆ
อืมเดี๋ยวนายก็รู้ ขอใช้การเวทมนต์หายเจ้าละโมบ จั่วการ์ดขึ้นมาสองใบ อืมการ์ดดีๆทั้งนั้นเลย
อืมมันจะคิดอีกนานไหมวะ
ขอลงการ์ด monster ลงไป
เหรอว่าไงเพื่อน เออ
นะจ๊ะ
เออว่า
วันนี้ไปดูหนังกันเปล่า
วันนี้หรอ เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอันนี้ไงขุนศึกอะ
ไม่ว่างว่ะ ช่วยงานแม่อยู่
อ้าวเหรอ
เออ ไม่ว่างเลยช่วยงานแม่อยู่ ครับแม่ครับ เออ โทษทีโทษทีเพื่อน เออ มาต่อ
ใครโทรมาปะเฮ้ย
ฮัลโหลน็อตเหรอไปเที่ยวกันเปล่า
ฮัลโหล เออเอาเหอะ
ใครโทรมาเหรอคะ
อ๋อเพื่อนอะเหรอ
เออ เทปเหรอ
เออว่าไงเนี่ย
เออ ตอนนี้ว่างปะเนี่ย
ตอนนี้ว่าง
เออ ไปดูหนังกันปะล่ะ
วันไหนอะ
วันนี้แหละ ตอนนี้เลยเนี่ย
เอ้ยไม่ว่างแล้ว
อ้าว ชิบหายแล้วไม่ว่าง
เนี่ยมีธุระเนี่ยตอนสองโมงเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออเออเออ
ตกลง ตกลงไม่ว่างจริงใช่ไหมเนี่ย
จับขอนี้นะจ๊ะว่างแล้ว
เออจับคออะไรมึงอะ
เออออกไปข้างนอกเนี่ย
เออเหรอ
ออกไปกับแม่เนี่ย
ออกไปกับแม่เลยเหรอ
เออจับอย่างเงี้ยจ้า
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูวางแล้ว
เออวันอื่นละกัน
เออเดี๋ยวกูวางแล้วนะ
โอเคโอเค
เอาไว้เจอกันไว้เจอกันวันอื่นวันอื่น
เออ นี่ จับอย่างเงี้ยจ้าน้องสาวโอเคจ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไร
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
เฮ้ยไปเที่ยวเปล่าเนี่ย ไปเซนสองป่ะ
เฮ้ยกูไม่ว่างว่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ว่างวะวันนี้อะไรวะเลิกงามยามดี
ญาติกูมาบ้าน เออยิงดิยิงดิ
เอ้ยเอ้ยยิงอะไรวะเฮ้ยยิงอะไรวะ
ผิดผิดแค่นี้แค่นี้
เออเออแค่นี้ก็ได้ กูเที่ยวคนเดียวเนี่ยเออ ใครแม่งโทรมาตอนนับเงินวะเหรอ
ฮัลโหลเออน็อตเหรอเออเทปเองอะ
เทปเหรอ เออว่าไงมีอะไร
ก็วันนี้ไปดูหนังกันเปล่า
เอ้ยไปไปดูหนังวันไหนวะ
วันนี้เออหนังใหม่ ไปป่ะ
เดี๋ยวดูอะไรนะขุนพันธ์วันนี้เหรอ
เออใช่วันนี้แหละ
อ๋อวันนี้ไม่มีเงินอะ
ไปเถอะ เอาไม่มีเงินได้ไงวะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยเนี่ยอืมกูไม่ค่อยมีเงินเลย
วันนั้นมึงยังมีเงินอยู่เลย
ในจังหวัดเนี้ยไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เด็ด
เอาโอ้โหใช่เหรอ
บนมือกู
เออ
อืมสดชื่น นะมือมือกูไม่ได้ถืออะไรด้วย
อืมเอาทำอะไรอยู่ อ๋อเออไม่กูไม่ถามไม่ร้อนตัวเลยเออ
ไม่มีอะไรเออมือกูไม่ได้ถือตังค์ถือเงินอยู่อะไรนะ
โอเคงั้นวันอื่นก็ได้ไม่เป็นไร
เออเออเนี่ยบ้าแค่เนี้ย
โอเค